เปิดทางใหม่ด้วยหมอตาลครับ
ลองเลย เออ
สองแล้ว
เยี่ยม
นี่
<laughs> นี่สายลุย บอกแล้วว่าสายลุย
นี่ครับพอดีเลยได้ที่วนรถ
เดี๋ยวจะมีคนไปตามมาดูด้วย สายลุย
โอ้จะลื่นตรงนี้ไหมนี่ จะลื่นตรงนี้ไหมนี่
ลื่นมากี่รอบแล้ว
เอาละมองทำเลแล้วยังไง <laughs> จะรอดไม่รอด มาตานครับจะขึ้นได้ไหมขอดูว่า
อ้าวคุย
เปิดทางทางขึ้นตรงนี้โดยหมอตาลครับ
แน่นอนอาจารย์แน่นอน
เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ย
มาแล้ว
โอ้ แรงเออ ครับครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดัมซิ่งครับ โอ้เอาเขาไม่อยู่จริงๆ มาล่าฮีง ไอ้ฮีงก็มาเหมือนกันครับหน้ามาเหมือนกัน
เอออันนี้มันฉลาดเลยไอ้นี่ เห็นหมอตาลขึ้นมันก็ไปตาม
เออ วันนี้วันเกิดไอฮีไงวันนี้
คลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปดู
ตรงนั้นทำอะไรพี่
โอ้ยรัก
มาดูว่ามาขาวนี่จะลื่นไหม หมอตาลลื่นนิดหน่อยครับ แรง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  อ่ะยิงขึ้นมา อ้าว รอก่อนรอก่อน อาจารย์ชูก็จะเริ่มทำตักแนวตรงนั้น ผู้เสียงถอยยังดังอ่ะ ไปแล้วเสร็จดินไปดูเหล่าน้อยแล้ว นี่ครับดินก็ใกล้จะหมดแล้ว อาจารย์ชูนะครับแนวขุดไปใหม่ แนวนั่นแหละที่เป็นรอยมุงกีครับ ผู้แดดร้อนมากเลยวันนี้อู้ นี่ครับก็วนรถเปล่าก็วนลงนู่นเลยปึ๊บหันหน้ามานี่ อ่ะเสียบอยไม่มาครับเสียบอยจะถอยเอา แล้วแต่ถนัดครับ เอา บอย เอาหิงเอา เอาเอา เรียบร้อย อู้ เออ มาดูว่าหิงนี้จะลื่นไหม โอ้ปัดแปรดไปหน่อยปัดแปรดอ่ะ ปัดแปรดเลยอ่ะ <laughs> อ่ะบักหิง ไปแล้วลื่นไม่ลื่น ลื่นไม่ลื่น แก้ว แก้ว ทำ ทำไม เสียบอยจมอีกแล้ว
ตรงไหนลื่นๆชอบลงไปนะ เนี่ยดูอะตรงไหนลื่นๆอย่างเงี้ยมันชอบลง เป็นยังไง ดูเนี่ยทางตรงเนี้ยลงไปทำไม
เสียบอยจมแล้ว แดดร้อนมาก เปิดทางด้วยหมอตาลเนี่ย หมอตาลเป็นผู้เบิกเปิดทางแรกครับ ตามด้วยฮิง ไป ไหวไหม โอ้รถแรงอยู่แล้วครับมาเอ้ย เจ้าน้องบักนาว แดดร้อนมาก มาแล้วถอดธงฮานามิครับ เติม อ่ะปึ๊บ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  แล้วปิดท้ายรถถอดธงครับ โอ้โหหน้าดินสวยๆงานนี้ อ่ะเติมเร็ว โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ